ขอโทษนะคะ ให้แต่งตัวตามสั่งตอนนี้แล้วพวกเองบอกว่าเองเรียนกันอยู่แล้วคือพวกเองไม่เรียนกันหรือไงถามก่อน ไม่เรียนกันแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jasmine Channel วันนี้นะคะเราจะมาแต่งตัวตามสั่งกันใน EP ที่ 23 นะคะ ทุกคนรอบนี้เป็น EP ที่ 23 นะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะแต่งตัวตามสั่งในธีมคริสต์มาสซึ่งใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ ครบ 2 ล้าน sub ใน YouTube นะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์บ้านเนาะตอนนี้นะคะจัดมา live stream ใน Nimo TV นะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยพี่ไม่ได้ stream ในนี้เลยในนี้เลยเนี่ยหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนค่ะมา stream ใน Nimo ถ้าเกิดอยากมาดู live stream เนี่ยก็สามารถเข้ามาดูได้นะคะใน Nimo TV Channel JASMINNIIIZ นะคะฝากทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งตัวตามสั่งกันเลยดีกว่านะคะ มาดูกันว่าปีนี้คริสต์มาสเราเนี่ยจะได้แต่งตัวใส่ชุดอะไรกัน นี่เดี๋ยวเข้าไปดูกัน วันนี้เราจะแต่งตัวแฟชั่นคริสต์มาสผู้หญิงก่อนละกันเนาะโดย แต่งตัวยังไงก็ได้ให้
A new dawn of civilization after this endless night.
เข้ากับ หมัดคริสต์มาสอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนหน้าตาเป็นอย่างไรนะ นี่หมัดคริสต์มาสนะคะ จะหน้าตาเป็นจังซี่นะคะ จะเป็นแบบว่าแดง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 ก่ำอยู่ที่นิ้วมือนะคะ แบบนี้เลยเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการนะ ยังไม่มีมาขายนะ คะเดี๋ยวก็จะเอาเข้ามาขายให้แล้ว
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
เนาะ อ่ะเดี๋ยว ก่อนเรามาเริ่มแต่งตัวตัวละครผู้หญิง เราแต่งตัวเราต้องเริ่มจากทรงผมก่อนไหมทรงผมนะคะของผู้หญิงในคริสต์มาสปีนี้เราจะใส่ทรงอะไรดีคะหัวธีมคริสต์มาสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าเซตคริสต์มาสเนี่ยมันมีเซตไหนที่ใส่แล้วดูคริสต์มาสบ้าง หัวจิ้งจอกขาวเหรอ มันต้องแต่งออกแนวเป็นกวางเรนเดียร์หรือต้นคริสต์มาสอะไรพวกนี้ปะวะเดี๋ยวก่อนนะขอหาก่อนเนี่ยหมวกคริสต์มาสมีนี่หนึ่งอันหัวกวางใช่ไหมหัวกวางก็น่าอยู่นะทรงกวางอ่ะกวางแบบสวยอ่ะแบบสวยก็มีเอากวางเหรอจะเอากวางอันนี้ใช่ไหมคะถ้าเอากวางอันนี้จะไม่เปิดโหวตแล้วนะคะ เอากวางอันนี้นะคะ ขออีโมจิหัวใจคนละหนึ่งอัน ถ้าเกินหนึ่งอันเดี๋ยวจะปลิว อีโมจิหัวใจเยอะเหลือเกินนะคะ ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเป็นหัวกวางอันนี้ละกันเนาะสำหรับผู้หญิงในเซตนี้ ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยรอบนี้ขอให้มันออกมาเป็นธีมสีแดง ให้มันเข้ากับทรงผมแล้วก็หมัดคริสต์มาสของเราด้วยนะคะ จะให้น้องกวางเนี่ยใส่เสื้อผ้าอะไรดีคะไหนๆก็แต่งเป็นกวางแล้วอะขอเป็นกวางแบบกวางเซ็กซี่ได้ไหมอะเฮ้ยแต่เสื้อนี้น่ารักนะใส่เสื้อนี้ดีไหมอะขาวแดงมันจะน่ารักปะวะ เฮ้ยอันนี้อะมันดูจีนๆไปเนาะแต่มันผูกโบแล้วดูทรงเหมือนของขวัญเลยอะ เอาชุดเมื่อกี้ เอาเมื่อกี้ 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 กล้ามทอง กูบอกว่าเอาสีธีมแดงมากล้ามทองนี่ก็ตบทิมนี่ เดี๋ยวพี่จะให้โหวต มีชุดฟอสตี้ อันนี้เสื้อฟอสตี้นะ เสื้อผูกโบ อันนี้คือเสื้อเมคา แล้วก็มีอะไรอีก เอาอีกอันนึง เซ็กซี่แซนตี้ อ่ะ เซ็กซี่แซนตี้อีก choice หนึ่งมาได้ อ่ะ เดี๋ยวพี่เปิดรูปโหวตให้ดูด้วย อ่ะ อันนี้ให้มาช่วยกันโหวตใน Nimo TV นะคะ อ้าว สุดท้ายเลือกเซ็กซี่แซนตี้หรอ 37% เซ็กซี่แซนตี้คือตัวนี้นะ เรียบร้อยนะคะ ผลโหวตนะคะ เฉือนกันไปเพียงแค่นิดเดียวเองนะคะ 37% กับ 35% นะคะทุกคน แล้วชิ้นล่างล่ะ จะใส่อะไรดีครับทุกท่านล่ะ เอ้ย อันนี้แอบน่ารัก แอบน่ารักอยู่นะ ผ้ากันเปื้อนอะมีกระโปรง maid อะกระโปรง maid กางเกงทรชน เกงทรชนนี่ใส่ไปแล้วนะ อ่ะอันเนี้ยใส่ไปแล้วนะคะ เอา2ชิ้นนี้ก็พอใช่ไหมได้ อ่ะเดี๋ยวลองมาโหวตกัน
Okay.
เชิญค่ะ เชิญผู้เข้าท้าชิงนะคะ ร่วมโหวตในรอบนี้ครับ
A few moments later.
ผลโหวตนะคะ ผลโหวตกระโปรง maid ทำไมเยอะจังอะ 77% กางเกงทรชน 20% ให้ตายสิ น่าจะได้ใส่กระโปรงนี้แล้วคนเลือกเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอลองออกมาดูหน้าล็อบบี้ดิ เฮ้ยมันใส่กับอันนี้ก็เข้าอยู่นะ แต่มันจะลำบากตอนรองเท้าเนี่ยแหละพี่ว่ารองเท้าตีนหมี no ตีนหมีค่ะเบื่อแล้วตีนหมีตีนหมีกี่ EP ละ 20 EP ตีนหมีมาทุกรอบ รองเท้าน่าต้องเป็นออกธีมแดงอยู่แล้วแหละทุกคน ถ้าเกิดสีขาวพี่ว่ามันโล่งไปอ่ะมันดูไม่เข้ายังไงก็ไม่รู้เนาะมีแดงอันนี้นะคะ1ละไวเทรนอ่ะให้ดูหลายๆคู่ มันมีหลายคู่มากแกก็แบบอ่ะอันนี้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 เฮ้ยแต่พี่ชอบรองเท้าผ้าใบอันนี้ว่ะน่ารักดี แต่มันไม่เข้าทุกคนผ้าใบสีแดงน่ารักจัดเลย อันนี้รองเท้าเฮ้ยพี่ว่าอันนี้แอบน่ารัก อันนี้รองเท้าแซนตี้นะคะ เป็นชุดแซนตี้เซตนี้เลย หรือว่าอันนี้ขาวแดงอันนี้เป็นแบบผูกโบน่ารักน่ารักว่ะอันนี้ Rosy Heart อ่ะรองเท้าแซนตี้ละหนึ่งมีคู่ไหนอีกนะหนูอยากได้คู่ไหนอีกนะโรซี่โรซี่อ่ะโรซี่โรซี่คือคู่นี้นะรองเท้าทรชนคือคู่นี้
Okay.
คู่นี้ใช่ไหมรองเท้าทรชนอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดโหวตเลยละกันนะคะรองเท้าเนาะแต่พี่คิดว่ารองเท้าน่าจะไปกองที่รองเท้าแซนตี้แน่ๆเลยอะดูจากทรงแล้วนะ
A few moments later.
เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วรองเท้าคู่ไหนสีได้ใส่ผลโหวตนะคะ ได้สิ้นสุดลงเรียบร้อยแล้วรองเท้าเนี่ยได้ใส่เป็นรองเท้าแซนตี้นะคะมีคนเลือกเยอะที่สุดเลยก็คือคู่นี้เนาะแต่งหน้าหน่อยไหมแต่งหน้าให้น้องหน่อยดีกว่า เอ้ยใส่นี้ดีปะเอ้ยเอานี้ไหมเอานี้ไหมหน้าขาวๆหน้าขาวๆอันนี้ไหมหรือว่าอันไหนดีอยากสวยอะอยากสวยอยากใส่สวยๆพี่ว่าอันนี้ละหนึ่งพี่ชอบอันนี้นะแอบชอบอยู่เอานี้เป็นเลขหนึ่งนะเราจะเลือกแค่3อันอันนี้2อันนี้2อันนี้3อ่ะ1 2 3อ่ะเดี๋ยวเปิดโหวตก่อนแป๊บหนึ่งเริ่มโหวตเลยครับ
A few moments later.
เอาเลยนะคะผลโหวตของเรานะคะก็กำลังจะแสดงขึ้นมาแล้วนะคะผลโหวตก็คือได้ใส่อันแรกนะทุกคนได้ใส่อันแรก ส่วน หมัดเนี่ยเราจะใส่เป็นหมัดคริสต์มาสนะคะทุกคนตามที่เราบอกเลยวันนี้เราแต่งตัวธีมคริสต์มาสโดยให้แต่งตัวนะให้เข้ากับหมัดแดงอันนี้เนาะรอบนี้เป็นแต่งตัวผู้หญิงนะทรงผมเป็นกวางนะชุดสีแดงกระโปรงอันนี้เนาะพี่ว่าน่าจะมีขายอยู่นะคะในร้านค้ามันมีขายปะพี่คุ้นๆว่าเหมือนมันจะมีขายอยู่หน้าชุดกงชุดกวางอันเนี้ยนี่สำหรับเสื้อนะคะมาดูในร้านค้าได้มีขายถ้าสมมติว่าใครอยากแต่งตัวตามเนาะเสื้อมีขายนะเป็นกล่องแบบนี้นะแล้วก็
Shall come after this endless. A new dawn of civilization.
ใช่อีกอย่าง
Shall come after this endless night.
หนึ่ง เราไปเลือก ice wall ก่อนดีกว่าเราจะเอา ice wall อะไรดีมันมี ice wall ลายคริสต์มาสอยู่แล้วอันนึงไม่ใช่หรอทุกคน ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ จำได้ว่ามีลายแบบว่าแดงนี่เอา ice wall นี้ละกันเข้ากับช่วงคริสต์มาสเลยแต่อันนี้เป็น ice wall เมื่อของปีที่แล้วถ้าทุกคนจะเอาอันนี้นะคะพิมพ์คำว่าเอาหน่อยถ้าใครไม่เอาพิมพ์ว่าไม่เอา ไม่เอาเอาหรือไม่เอา อันนี้เลยเอานี้เลยนะครับ เอานะโอเคถ้าทุกคนบอกว่าเอานี้เราก็ใส่อันนี้ไปเลยค่ะส่วนระเบิดอ่ะจริงๆมันมีระเบิดแบบช่วงคริสต์มาสด้วยนะเว้ยเอาระเบิดอะไรดีนะมันมีระเบิดเอ้ยมีระเบิดคริสต์มาสนี่เห็นไหม เอ๊ะนี่น่ารักนะเหมือนจะมีอีกทุกคน เหมือนจะเป็นระเบิดแบบระเบิดหิมะอ่ะพี่จำได้อยู่มีอันนี้ระเบิดมี1อันนี้2อันนี้อันที่2นะคะอันนี้อันที่3ระเบิดนี้อันที่3ระเบิดมี3อัน นะระเบิดมี3อันอันที่1คือสีแดงอันนี้นะ นี่เวลาแตกออกมาก็จะมีหลายสีแบบนี้อันที่2นะคะจะเป็นอันนี้อันที่2นะคะอันที่2เป็น snowman นะคะอันนี้อันที่3นะคะเป็นเขาเรียกว่าตัวอะไรวะเยติอ๋อเยติอันที่3คือเยตินะคะเดี๋ยวพี่จะเปิดโหวตให้ทุกคนโหวตแป๊บนึงนะเริ่มได้ค่ะทุกคน โหวตได้คนโหวตได้โหวตเลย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  ผู้ใดกันเนาะสีใด ไป มันมีระเบิดอีกในกิจกรรมภารกิจรายวันหนอกิจกรรมไหนอ่ะ เดี๋ยวนะกิจกรรมรายวัน อ๋ออันนี้เหรอคะ อ๋ออันนี้เหรอคะเฮ้ยอันนี้สวยกว่า เฮ้ยทุกคนว่าอันนี้สวยกว่าปะเอ้ยถ้าทุกคนจะเลือกอันนี้เดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้ครบ150นาทีเอาไงเอานี้นะงั้นเราเอาอันนี้นะไอที่โหวตมาเมื่อกี้โมคะนะสรุปเราเลือกอันนี้นะ ไม่ทันแล้วพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้พี่ไปเล่น150นาทีเพื่อทุกคนพี่ทำได้เราจะไปตามล่าหาระเบิด snowman อันนี้นะคะเพื่อที่จะได้เข้าพวกกับน้องแซน ตี้ก็ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะไม่มีเวลาเลยอะอีกอย่างหนึ่งคือลิงไหมทุกคนลิงอันนี้ไหมเอาลิงไหมระหว่างให้เลือกระหว่างลิงกับเดกิแล้วกันเดกิเอาลายนี้ระหว่างเดกิลายนี้กับลิงลายนี้จะเอาอะไรอ่ะโหวต30วินาทีเท่านั้นทุกคน
A new dawn of civilization.
A few moments later.
ต้องเลือกแล้วมั้งลิง 90% เนี่ยฮะ ต้องเลือกแล้วมั้ง ต้องโหวตแล้วมั้ง ใส่ลิงไปเลยไหมมาใส่ลิงไปเลยงั้นอะถ้ามันไปสรุปใส่ลิงนะคะลิง 90% นะคะทุกคนโอเครู้เรื่องจังหวะนี้ สรุปแล้วนะคะวันนี้ชุดที่ เราจะใส่นะคะทรงผมเนี่ย
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
เป็น ทรงผม เขากวางนะคะหน้าเป็นหน้าที่เรา make up เนี่ยลาย paint เนี่ยมันเป็นหน้าของหุ่นไลกานะ คะ
A new dawn of civilization shall come after this end.
ส่วนเสื้อนี้เนี่ยเป็นเสื้อ แซนตี้นะกระโปรงเนี่ยจะเป็นเซตของชุดแม่บ้านนะคะเป็น maid แซนตี้เนาะแล้วก็รองเท้านะคะอันนี้เป็นรองเท้าของกัปตันซาน ต้าแซนตี้อะไรสักอย่างเนี่ย
A new dawn of civilization shall come after this endless night.
ที่เราเลือกกัน เมื่อกี้ส่วนหมัด อันนี้นะคะเป็นหมัดคริสต์มาสของปีนี้สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นสัตว์เลี้ยงลิงไปนะคะเพราะว่ามันมี skin น้ำแข็งเนาะส่วน ice wall นะคะเราได้ ice wall อันนี้ระเบิดเนี่ยเดี๋ยวจะขอไปเล่นก่อน150นาทีเพื่อที่จะเอา skin ระเบิดแจกฟรี ใครยังไม่ได้เล่นรีบไปเล่นนะเว้ยของฟรีเข้ามาแจกเนี่ย เลือกหา airboard ก่อน airboard อันไหนที่มันแบบว่าเป็นคริสต์มาสไหมอะอุ้ยอันนี้ไหมอะ อันนี้ไหมเอาอันนี้ไหมคะทุกท่านเราตกลงเอาอันนี้เลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราไปหาก่อนนะคะว่า ลายของมันคืออันไหนนะคะ airboard เลื่อนนี่อันนี้ใส่เลยธีมคริสต์มาสสุดๆ Sky Wing นะคะอันนี้เราใส่อันนี้แทนไหมเราใส่นี้แทนเปล่า Sky Wing เราเอา Sky Wing ไปแทนดีกว่านี่เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปนะคะเราจะขี่อันนี้ไป กันนะ ทุกคน
A new
สำหรับครั้งหน้านะคะเราจะแต่งตัวตามสั่งเป็นอะไรกันนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามชมเลยนะคะถ้าใครที่อยากจะมาร่วมสนุกกับกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะสุ่มแจกเพชรนะคะหรือว่าแต่งตัวตามสั่งมาร่วมโหวตกันนะคะก็ตามเข้ามาใน Nimo TV กันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับ